I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการนี่นะ เขาเรียกว่ามาใช้ตั๋วให้หมดนะ เพราะวันนี้มันก็เหลือแค่เป็นวันสุดท้ายแล้วไง อีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมงมันก็จะเริ่มอีเวนต์ใหม่ ตั๋วนี้ก็น่าจะใช้ไม่ได้แล้วนะ ผมก็เลยจะมาทำการ เอาตั๋วมาทะลุงเกียร์เล่นนะ โอเค ตอนนี้เมื่อกี้เรามีเก้าใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูนะว่าเรารับมาทั้งหมดเท่าไหร่ โอ้ กดรับ กดรับรัวๆเลยนะ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรก แต่ผมก็ไม่ได้ล็อกอินครบทุกวันหรอก โอเค ว่ามีกบเหลือนะ เก็บก่อน เก็บกบก่อน แต่ขนนกนี่จะไม่เก็บนะ จะทิ้งไว้เพื่อแบบถึงอีเวนต์หน้ามันไม่มีไง แล้วก็เผื่อเราจะใช้ เออ ประมาณนั้นนะ ประมาณนั้น เออ สิบหกวันที่แล้ว โคตรนานอะ เห็นไหม อยู่ๆก็เว้นข้าม เพราะวันนั้นไม่ได้ล็อกอินไง โอเค ดูดิว่าจากเก้าตั๋วจะกลาย โอ้โห ขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบสี่เลยนะ เราก็ใช้ทั้งหมดเท่าไหร่วะ ตั๋วก็ได้ประมาณมาหนึ่งร้อยห้าอัน ตอนนี้เราก็สามารถสุ่มได้ประมาณเท่าไหร่ สิบ สิบเอ็ด ครั้งนะ โอเค เรามาสุ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่า คือต่อ ต่อ ต่อให้เกียร์ เขาเรียกว่าเกียร์อะไรวะ เกียร์คุณภาพมันไม่ดีใช่ไหม แต่เราก็จะเอาแบบค่าหรือค่าพลังอันน้อยนิดเนี่ย <laughs> ก็คือมัน มันไปเกียร์ในอีเวนต์ไง อย่างน้อยเราก็ควรเก็บไว้นะ เอาไว้ดูต่างหน้าเฉย เมื่อกี้เราได้เกือกมามา ดูดิว่ารอบนี้จะได้ โห รอบนี้เราได้ไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขี้ยวจันเซี่ยว โอ้โห ครั้งที่สาม โอเค ดูซิว่าครั้งที่สามจะได้อะไร ป้าบ โอ้โห เฮ้ย แต่ แต่รู้สึกว่ามัน มันจะให้ balance มากเลยนะ ทีแรกก็จะได้อะไรวะ เกือกม้า แล้วก็ได้มีด แล้วก็ได้ ได้หัวเนี่ย เหมือนแบบมันจะให้พอดีกันทุกอันเลยปะ แบบสามอันอย่างนี้ สามอันอย่างนี้ ครั้งที่สี่ โอ้ ครั้งที่สี่ก็ได้นี่มานะ ผ้าโพกหัว เดี๋ยวเราค่อยไปวัด วัดดูพลังมันนะ ว่าเราจะได้ ว่าอันไหนมันดีที่สุด อืม โอเค ตอนนี้ก็สุ่มไป ครั้งที่ห้า โอเค ได้ง้าวมังกรเขี้ยวจันเซี่ยว <laughs> ชื่อแม่งโคตรเท่ โอเค ครั้งที่หก หกปะวะ อืม แล้วก็สุ่มรัวๆไปเลยนะ เหลืออีกห้าครั้ง ชืบ อืม เฮ้ย แต่อันนี้เหมือนเยอะนะ ได้พลังโจมตีต้อง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่าได้ค่าพลังระดับกาก กาก กากอยู่ในประมาณที่แบบอยู่ในเกียร์ เกียร์ เกียร์พวกเกียร์สูงๆเลยนะ อืม แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก <laughs> เพราะค่า เพราะ เพราะมันหาง่ายไง ค่าพลังมันเลยน้อย ไม่งั้นแม่งคนก็จะใช้กันเต็มเลย แต่ก็มีเอาไว้สำหรับพวกมือใหม่นะ พวกที่แบบยังหาเกียร์ไม่ได้อะ สุ่มวันนี้มาถือว่าเหมือนฟื้นฟูให้เลยนะ แบบให้เกียร์ทีมเราสัก สี่ห้า ตัวได้เลยอะ อืม น่าจะประมาณนี้ โอเค เมื่อไหร่จะหมดสักทีวะเนี่ย เยอะเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้สามแปด อันนี้ได้แค่ยี่สิบหกเอง เออ ครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอเค เกือกมา ชาบปุ๊บ นี่ไง เกือกมา เราไปที่หน้าอุปกรณ์กันเลยดีกว่า เราจะไปดูนะว่าเราได้แต่ละชิ้นมันทั้งหมดกี่อัน โอ้ เราได้พวกเงามังกรเนี่ยได้มาสี่อันนะ ดูค่าพลัง อันนี้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ สามแปด แล้วก็ ยี่สิบแปด สามสิบสี่ อืม อันนี้ก็น่าจะมากที่สุดแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโล่กันบ้าง โล่เราได้มาแค่สามอันเอง เราได้ สามจุดห้า แล้วก็ หก สามจุดสี่ หกจุดห้า แล้วก็ สามจุดห้า แล้วก็ หกจุดห้า เอ่อ อันนี้น่า น่าจะมากสุดปะ อืม อันนี้น่าจะมากสุดแล้วนะ เมื่อกี้ โอเค เกือกมาก็ลบ สามจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสาม ลบ สามจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบ แล้วก็ลบ สามจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบสี่ ลบเก้า ลบ สามจุดสอง แล้วก็บวก ยี่สิบสี่ ถ้างั้นผมให้อันแรกดีกว่า อันแรกน่า น่าจะดีสุดนะ อืม ค่าพลังน่าจะประมาณนี้ น่าจะดีสุดที่เราสุ่มมา อันนี้ก็อันนี้อันแรก อันนี้ที่ดีสุด แล้วก็อันนี้อันไหนวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นี่นี่ โอเค แล้วเกือกมาก็อันนี้ดีสุดนะ อืม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
I can't wait till we can break apart the an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this. And I know you mean only the best, and your intentions aren't to bother me. But honestly, I'd rather.